เอาละครับพวกผมนะครับ คุณชายฟิวแล้ว วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Sword Art Online นั่นเอง อ่ะ part นี้ที่จริง อัดไปแล้วนะ แต่ลืมดูว่าไมค์แม่งไม่มีเสียงเนี่ย ตอนนี้น่าจะมีเสียงแล้ว ขอเช็คให้แน่ใจก่อน อ่ะ มีเสียงแล้ว กางเกงเราได้พังไปแล้ว มา แล้ว part ที่แล้วคิริโตะก็หายไปด้วย อันนี้ตั้งมาใหม่แล้ว โอ้โห ไม่มีความแม่นเลย โดนไหมนะ เออ อ๋อ โอ้โห ฟันข้ามหัวอย่างนี้เลย มา part ที่แล้วเราได้ไปหาอาหารมา อยู่ เอ้ย ไม่ใช่กล่องนี้ กล่องนี้ เอ้ย อยู่นี่แหละ มา จึ๊บ แล้วก็เอาไปเผาซะ เพราะยังไม่เผาเลย มาทำชุดเกราะกันดีกว่า ปึ๊บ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  ได้อาร์มมา จะได้เป็นอะไรเอ่ย ability ระดับแล้วอ่ะ กางเกงยังเหล็ก อุปกรณ์ยังไม่พอ ไอ้นี่เป็นกล่องเลเวล ที่เราเอาไว้เพื่ออัพ skill ตอนเวล up ตอนนี้ก็เวลยี่สิบเจ็ดแล้วก็เอามาอัพอีกสักอันหนึ่ง super spin แล้วกัน มา ตึงตึง ไหนดูซิ super spin ทำยังไงเอ่ย spin สามร้อยหกสิบองศา มันทำไงวะ มันกดอะไรวะ ที่เตะ โอ้ย ไม่ใช่ กดปุ่มไหนวะ ล็อกเป้า มันล็อกไม่ได้แล้ววะ โอ้ เดี๋ยวขอ basic skill ใหม่สักทีสิ basic skill อัพเต็มแล้วนะ อัพเต็มเมื่อ <laughs> อันที่ อันที่เสีย อันที่ไม่มีเสียง เอ้า เฮ้ย เฮ้ย มันเต็มเท่าไหร่วะ อ๋อ เต็มสิบ อ๋อ ไอ้นี่ เอ้า ตาย อันนี้เต็มห้า อ่ะ ช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเราจะไม่อัพหนึ่ง skill
Raptor Rampage!
มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว <laughs> ไอ้ quest นี่ โอ้ quest เธอเคลียร์ก่อน เฮ้ย ไม่ใช่ เออ เคลียร์ คิริโตะช่วยหน่อยดิ เรายังไม่จ้างเลยนี่หว่า หิน หินไม่มี หิน หิน หินอยู่ไหน หิน จึ๊บ อ่า เอาไว้ติดตัวไว้ตลอดแหละ สักหน่อย จึ๊บ มา อาจจะไปฟันมันทำไมอะ จึ๊บ เอ้า คลิกไม่ได้ มันกำลังสู้อยู่อ่ะ โอ้ย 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 นี่ เออ โดนไปซะ ไม่ตายเหรอ อือ เรียบร้อย โตะ โตะ โอ้ย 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 มันยังจะยิงไหม เอ้า ทำไมคุยไม่ได้วะ เฮ้ย ทำไมคุยไม่ได้ เออ ช่างมันเถอะ เออ เอ้ย อ่ะเดี๋ยวเวลยี่สิบสามค่อยอัพ อะไร raptor มันพูดว่าอะไรวะ It's over It's over อ่ะ เฮ้ย อย่า อย่า โอ้ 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 raptor มันคือ raptor เหรอเนี่ย raptor มีขน อ่า ได้ ability พิษมาเฉยเลย จากชุดเอื้อตาย อ่า นี่ เป็น ability ของชุดว่ะ มา ต่อต่อ จึ๊บ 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 เออ จึ๊บ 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 อ๋อ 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 quest quest นี้ต้องมีอะไรตอบแทนสิ quest นี้ขอดาบดำสักเล่มได้ไหม <laughs> ขอดาบดำเถอะ quest นี้ ถ้ากำจัดได้ ขอดาบดำ ฮ่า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  ถ้ามันมี quest มาอีก เดี๋ยวค่อยเอาดาบอีกเล่มหนึ่ง <laughs> เอออยู่ไหนเออ มา มามามา เอ้ยโคตรเยอะเลย raptor <laughs> ต้องล่อมันไปหาคิริโตะซะละ มาสิ มาสิ เข้ามา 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 มากันเยอะๆ มากันเยอะๆ มา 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 เข้ามา มา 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 เร็ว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  มาโตะจะไหวไหมนี่ <laughs> โตะจะสู้ไหวไหมนี่ มา คุยไม่ได้ด้วย ต้องรอ เฮ้ย มันไม่มาว่ะ มาสิ มา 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 สองตัว สองตัว โตะ โตะ เอามัน จัดการ โตะไม่สู้อ่ะ เฮ้ย ทำไมไม่สู้วะ เฮ้ย มันหรือว่ามันเป็นหัวส้ม มันเลยไม่สู้ อะไรของมันเนี่ย เอ๊ะ โตะ โอ้ย อือ โอ้ย โอ้ อย่าโดดดิวะ เออ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ขอตั้งโต๊ะใหม่ก่อน อ่ะ มา ตอนนี้โต๊ะเป็นพวกเราแล้ว มา เราพามันไปกันเถอะ ไปลุยกับ raptor เป็นฝูงกัน เพื่อที่จะเอาดาบดำของโตะมา เออ แต่ถ้าเราฆ่าโตะได้มันก็ drop ดาบสองเล่มนะ อือ อือ จอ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  อ้าว ตายเลย โอ้ยโอ้ยโตะ โตะโดนตี เดี๋ยวจัดการตัวในน้ำให้ อือ มันฟันเรียบเลย โตะ โตะแม่งโหด อือ โอ้ย ฟันมันดิ จะหยุดทำไมล่ะ ฟันมัน เออ ขึ้นน้ำไม่ได้เหรอโตะ เออ ความแม่นหายไปไหนหมดแล้ว เออ ไม่โดนอีก แม่งโดดหลบ มันโดดหรือบินนะ <laughs> เรียกบินก็ไม่ได้ มันเรียกโดดแล้วกัน อ่ะ เราเวลยี่สิบสองแล้ว อีกเวลหนึ่ง up skill ไหนวะ ไหนลองล็อกเป้าดิ ก็ยังล็อกไม่ได้วะ มันทำไมมันล็อกไม่ได้วะ มัน bug อะไรเนี่ย ก็ใช้ skill ไม่ได้ดิ ถ้าล็อกไม่ได้ อะไรวะ อ่านก็ไม่ออก อ่านออกอยู่ แต่แปลไม่ได้ <laughs> นี่ตรงนี้มีเวลอะไรตกอยู่วะ มา โตะจัดการเลย จอจอจออือ อือ อือ เรียบร้อย ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดเพื่อดาบดำ ฆ่า raptor เพื่อดาบดำ อ่า เฮ้ยรู้สึกตอนขึ้น quest นึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมา <laughs> นึกถึงเรื่องโคโนซุบะ โคโนซุบาราชิ เนี่ยมันขึ้นมาแบบเป็นเหมือนกระดาษ มาโอ้ตรงนี้มีสามตัวแล้วเราก็หิวซะแล้ว อาหารหมดด้วยอือ เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ไม่มีปีกด้วยเป็นเหมือนทอเหรอ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย การมันโตะโตะฟันมันเออโอ้โหแทบไม่เข้าชุดก่อนมันแน่นหนามาก อะจอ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 โอ้ตาย อยู่ทางไหนวะเมื่อกี้ทางนู้นทางนู้น อ่าไป โตะอยู่ไหนนี่ โตะ warp มาแล้วอ่ะ นี่เวลนี่เวลอ่าเราเวลยี่สิบสามแล้ว เราอัพได้อีกหนึ่ง skill แล้ว นะมี raptor ตามหลังเราไปนี่ว่า อืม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  raptor แม่งรอบโจมตีเหรออือ อือ มา ไหนไหนไหน มาสิอือโอ้โหโคตรอึดเลย อึดไปไหนนี่ อือแต่มันขยับไม่ได้ยังดีอยู่ โตะฟันมันดิเออรออะไรล่ะเออฟันมัน โหแม่งโอ้โหโตตีเข้าทีละสองอะ เลือดมันเท่าไหร่วะเนี่ย อือหือ เฮ้ย อะไรวะ ให้ ability อะไรมานี่ เฮ้ย ของหมวกเหรอ โอ้ย แทงเลือดเยอะจริงถึกจริง มาเราขอเรียน skill อีกสักหน่อยแล้วกัน จึ๊บ เอาเรียนเป็น Sword Beam Sword Beam ไปทำอะไรวะ ไหน Sword Beam Sword Beam อยู่นี่ ทำอะไรได้กดปุ่มอะไรนี่ Sword Beam เออ โอ้โหมีอีกเยอะเลย อีกโคตรเยอะเลย ขอกำจัดไอ้ตัวนั้นก่อน นี่ raptor อย่าขวางทาง เอาจอยอยอ อือ ฟันมันเออ โตก็ทำงานหน่อยสิ เออเห็นหัวหัวหัวสีเหลืองนี่หัวสีส้มนี่ จะไม่สู้เลยเหรอ จะหัวแดงอย่างเดียวเลยเหรอ เออ อ่าไปไป ปึ๊บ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  อืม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  ต้องฆ่ามันให้ได้อยู่ไหนวะ เฮ้ยหายไปแล้ว อ้าว หายไปแล้วอ่ะปากกำจัด raptor ต่อ จอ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  มาตีเออ ใครฟันได้วะเมื่อกี้น่าจะเป็นโตะฟันได้ อ่ะ มีอีกหลายตัวเลยนู่นเต็มเลย เอ้ย มาอือ เออฟันมันสนับสนุนอ่ะได้ ใช่ไหมชุด เอ้ย ป้องกัน ป้องกันน้ำแข็ง อ่ะโอเคอยู่โอ้ยมันไม่ตายอีกแล้ววะ โตะต้องฟันเบาหรือไงนี่ อ่ะจอไม่โดนอื้อ เอาเลยจัดการอื้ออื้อ การมันให้หมดเลยฟันมันฟันมัน อันนี้มันติดโอ้ย <laughs> มันติดไฟอยู่ ทำไมเวลาปกติเวลาเราตายมันจะมีชื่อเราขึ้นไหมวะ อันนี้มันเหมือนในเซิร์ฟเลยนะ อันนี้มีชื่อขึ้น อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันชอบโดดหลบว่ะตียากอือตีหนึ่งทีแล้วหนีนี่ไงเรามี skill ดาบไฟอยู่ skill ข้างขวา แถบนี้ สติงอ่ะเป็นไฟ โอ้ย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 อย่าพึ่ง อย่าพึ่งเซ่มา ไอตัวนี้มีชื่อต้องจัดการกันไวโอเลต ไวโอเลต การมันฟันมันเลยโตะฟันมันเออ ไปฟันมันดิฟันมันเลย ยืนนิ่งหาป้อหิงหยัง อือ ฟันมันดิเฮ้ยไม่ฟันวะ อือ เออนั่นแหละฟันมันโอ้โหสิบ damage ว่ะ ดาบแรงโอ้ย อือหืออือหือเลือดแม่งเยอะว่ะ โตะฟันเป็นสิบอะยังไม่ตาย เออ ไปต่อต่อตัวนู้นต่อตัวนู้น กำจัดบอสก่อน มามา อือ ไอแดงไอแดง เฮ้ยมัน <laughs> ฟันฟ้าทำไมวะโตะฟันฟ้าเอื้อ โอ้ยเยอะโอ้โหโคตรเยอะโคตรเยอะเออ อือหืออือหือดูมั่วตัวหมดแล้วจะเวลยี่สิบสี่หรือยัง เออฟันมันสิโอ้ย <laughs> มันโดดกัดหัว เฮ้ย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 ยังเหลือตั้งหลายตัว จะมาตายจะมันยอมแพ้ไม่ได้อือ อือโตเออฟันมัน ทำไมมันไม่ slow วะ ทำไมมันไม่อยู่นิ่งๆวะอือดาบไหนวะอยู่นิ่ง อือ ไหนวะหายไปไหน ติดมืดแน่เลย Darkness Darkness น่าจะทำให้ตาบอด มา เออ เออไอติดติดไฟแล้วติดไฟแล้วฟันมันเออนั่นแหละ เดี๋ยวมันลงน้ำนั่นไงมันลงน้ำไปแล้วอือ อือมันยิ่งติดยากๆอยู่ฟันเนี่ยไฟเนี่ยเออ มา เออ โคตรเยอะ ไป อือหืออือหืออือหืออือ จอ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 เฮ้ยแร่อะไรนี่ เพชรหรือเปล่าไม่น่าใช่เออฟันมันฟันมันไปโตะโตะโตะ เดี๋ยวเราจะป้องกันตัวให้ได้หน่อยนึง อือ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังหลังเออ เวลยี่สิบสี่แล้วยี่สิบสี่แล้วอีกเวลเดียวเวลยี่สิบห้าถึง up skill ได้ มามามา จึ๊บเฮ้ยอะไรวะเนี่ยบุ๋มบุ๋ม ใกล้มืดแล้วอ่ะ <laughs> จะได้ดาบไหมนี่ raptor จะไปหมดแล้ว raptor กลับไปหมดแล้วเอ้ยยังเหลือนู่นอีกตัวใช่ไหม สองตัว มาเอ้ยสามตัวแปลว่าใกล้จบแล้ว สี่ตัวว่ะ <laughs> ทำไมมันนับได้เพิ่มเรื่อยๆวะ อ้าย อ่าตัวนี้ตัวนี้โอ้โหมันยิงมาแบบนี้เลยใครแม่งจะหลบได้วะ วิ่งไปตรงๆแบบนี้ มาไปนู่นไปนู่น ปึ๊บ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  ใช่ใช่หรือเปล่าเออเวลยี่สิบห้าแล้วยี่สิบห้าแล้ว ได้เวลา up skill แล้วจะ up อะไรดี <laughs> up basic ก่อนดีไหม เราไม่ได้เอา basic มาว่ะนึกว่า up เต็มแล้ว อ่ะติดไฟแล้วติดไฟแล้วเออ ติดยากอยู่แต่ part นี้รู้สึกจะติดเยอะแต่ตีหลายทีกว่าจะติดอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหนมันไปไหน อือไม่โดดมันโดดโอ้ยมันหลบแบบดิจิตอลว่ะ อือ เออติดแล้ว ติดไฟตายไปซะ ในเวลาใช้ หอก เพี้ยงมันสิบสี่ damage มาซี่อือ เอาอยู่ไหนวะ คิโตะไปตีอะไรวะเนี่ยอ๋อทีมม็อบคืน อ่ะ น่าจะหมดแล้ว หมดแล้วก็ เกมหมดหนึ่ง แล้วขออันนี้ skill basic level หกใช่ไหมเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่าแล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็นี่เลย ดาบ สีดำ มาจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ได้มาแล้ว quest กำจัด raptor มาล็อกเป้าได้อย่างเออล็อกได้แล้ว ยากเหลือเกิน part นี้ แต่ดาบนี้แรงจริงคุ้มค่ากับที่จัดการ raptor ทั้งหมด <laughs> ดู damage มันดีๆนะ อือสิบสี่ อืออือโอ้โหโอ้โหรัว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 ไปไอตัวเนี้ยเคยโคตรถึก คือเราฟันไม่ แบบ combo ปุ๊บปุ๊บปุ๊บตายเฮ้ยธนูไฟเหรอ สเกลธนูไฟ อือ อือนี่ฟัน creeper สองทีตาย อ้าวไม่ตายเหรอเออ อ่า part นี้เอาเป็นสั้นๆแค่นี้ก่อนแล้วกันอ่าถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด Like กด subscribe และกดแชร์กันด้วยนะผมซับอยู่ซ้ายบนเหมือนเดิมอ่าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเย้